วาล์ว
ยังเป็นตัวเก่าอยู่ แต่ว่าเป็นระบบหัวฉีด EFI แล้วไม่ใช่ไม่ได้เป็นหัวฉีดเดี่ยว
อ๋อ ก็ขับง่ายแล้ว
ขับง่ายเป็นเกียร์ออโต้อยู่ แต่ว่าซื้อเกียร์
เป็นเกียร์ออโต้
manual ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว step ต่อไปจะไปถึงไหนพี่
แต่ยังไม่ได้ ก็ใส่เทอร์โบด้านหน้าอีกลูกหนึ่งครับ เพราะตอนนี้เทอร์โบอยู่ท้ายรถสองลูก
โอ้เดี๋ยวไปลองให้ชมดูนะครับ
ครับ
ดูข้างหลังนิดนึงนะครับ อันนี้โป่งก็ตีใหม่หมดเลยครับ
ใช่ครับตีใหม่เป็นเหล็ก ให้อลูชีสเป็นคนตีให้
ล้ ออ่ะ
ล้อจริง ๆ เป็นล้อวาตานาเบ้9 นิ้วครับ
อ๋อ
แล้วผมก็ทำเป็นฝาครอบโรดิฟอร์ม แปะเข้าไป มันก็
เท่เลย
ทำความสะอาดง่ายฮะ
อย่างเงี้ยพี่ ลิ้นรบกวนนิดนึงพี่วีสิ่งอย่างเงี้ยท่อเป็นใส่เทอร์โบไว้ข้างล่างอะครับ
ครับ ใช่ครับเทอร์โบอ่ะอยู่ด้านหลังสองลูก
มันช่วย
แล้วก็ ลมอ่ะย้อนกลับไปด้านหน้า ไปอัดเข้า เครื่องอะครับ
โอ้ยช่วยได้เยอะไหมพี่
ช่วยได้เยอะครับ แต่ก็ boost ได้ประมาณ0.5ครับ เพราะว่าเทอร์โบเดินทางค่อนข้างไกล
อ๋อโอ้ยหล่อมาก อย่างนี้ก็มีไฟด้วยพี่สตาร์ทแล้วมีไฟปุ๊บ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 
ออกออกครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นพร่ำเพรื่อครับของปากของคอครับครับก็เกรงใจ
ไม่เล่นปั๊มเพื่อ